มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง LIVE พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้หลายๆคนน่าจะได้หยุดกัน แต่ถ้าไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ดูรายการของเราเสร็จก็ไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยนะคะ และวันนี้ดาราเดลี่จะพาคุณผู้ชมไปท้าความสยองกับหนังผีไทยเรื่องเทอมสาม โดยเหล่านักแสดงคุณภาพอย่างอัด ตาต้า และแพรวามาการันตีความสนุก และจะพาแฟนๆไปทำความรู้จักกับหนังผีทั้งสามตอนที่อยู่ในเรื่องนี้กันด้วย ว่าแต่จะมีความน่ากลัวและชวนสะดุ้งยังไงบ้าง ไปพูดคุยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
นั่นน่ะสิครับ <laughs> วันนี้เรามาโปรโมทภาพยนตร์เรื่องเทอมสามครับใน
เทอมสาม
part ของตาต้านะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานทางภาคเหนือนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานขบวนแห่นะครับทุกๆเข้าพรรษาเราจะได้เจอกับขบวนแห่ปริศนาที่อยู่ดีๆจะโผล่มาตอนกลางคืนแล้วมาเรียกความสยดสยองให้กับเด็กมหาลัยอ่าเป็นตำนานที่เล่าต่อๆกันมา
เออแล้ว
ก็คือรับบทเป็นน้องเต้ครับผมเป็นเด็กอีสานที่ได้ไปเรียนต่อทางภาคเหนือครับตำนานนะครับก็จะเล่าเกี่ยวกับเจ้านางนะครับที่ตกหลุมรักกับทาสที่แบกเสลี่ยงพอวันหนึ่งเนี่ยเจ้าเมืองเจ้าเมืองที่เป็นพ่อของเจ้านางเนี่ยจับได้เขาก็เลยสั่งประหาร ทาสที่แบกเสลี่ยงเจ้านางรู้สึกเสียใจมากครับก็เลยฆ่าตัวตายตามอ๋อหลังจากนั้นไม่นาน ความสยดสยองก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ เจ้าเมือง รู้ว่าลูกสาวของตัวเองฆ่าตัวตายก็เลยสั่งตัดหัวทาสทั้งขบวนเพื่อประดับยศให้ลูกสาว หลังจากนั้นใครที่อยาก ได้พรอยากขอพรอยากสมหวังในความรักถ้าเป็นคู่คู่รักกันไปขอพรก็จะได้พร แต่ถ้าใครที่ไม่ใช่คู่รักกันไปขอพรคนนั้นจะโดนเรื่องร้ายๆครับร่วมงานกับคุณอุ้มด้วยครับสนุกมากครับคุณอุ้มเขาเก่งมากผมใช้นิยามคำว่านักแสดงมืออาชีพได้เลยครับของคุณอุ้มครับซึ่งผมไม่เคยเจอใครที่เก่งและสวยน่ารักเพียบพร้อมขนาดนี้ครับก็ก็ดีครับก็ดีอุ้มอุ้มอุ้มก็เก่งเก่งครับเก่งมากครับ
ค่ะสำหรับตอนที่แพรรับบทนะคะ เป็นตอนสารล่องหนค่ะ แพรรับบทเป็นมิ้นท์ เรื่องราวเกิดขึ้นในคืนวันฮาโลวีนที่มีการจัดประกวดแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งขึ้นด้วย ตัวมิ้นท์เนี่ยไปประกวดร้องเพลง เสร็จแล้วเราก็อยากได้พวงมาลัยมาคล้องคอ เพราะว่าผู้ผู้เข้าประกวดคนอื่นเนี่ยเขามี เราก็เลยสั่งเพื่อนสนิทซึ่งก็คือวานรับบทโดยคุณมาจุฑาวุฒิให้ไปหาพวงมาลัยมาให้เรา เขาก็พยายามหาแล้วแหละ เพราะว่าในงานมันหมด ปากคลองก็ไกลอะไรเงี้ยเขาก็เลยอ่ะไปเจอศาลศาลหนึ่งเขาก็เลยเหมือนไปดิวกับศาลมาว่าขอเอามานะ มาคล้องเราหลังจากนั้นก็เกิดเรื่องราวมากมายขึ้น ส่วนตำนานของตอนศาลล่องหนนะคะ มาจากภาคกลางค่ะ เขาเล่ากันว่าคนส่วนใหญ่จะเห็นในมหาลัยในสถานที่ต่างกันไป บางคนเห็นเป็นศาลไม้ บางคนเห็นเป็นศาลปูนค่ะ สนุกสนานค่ะ จริง ๆ พี่มาร์ทเป็นเอ่อเขาเรียกว่านักแสดงรุ่นพี่ที่หนูร่วมงานด้วยเยอะมาก เยอะมากๆ มีหลายเรื่องที่เล่นด้วยกันมา เรื่องนี้ก็มาเล่นเป็นเพื่อนสนิทกันก็รู้สึกว่าโชคดีที่เราเหมือนแบบร่วมงานกันมาเยอะแล้วแบบเราสนิทกันมันก็เลยไม่ได้ยากขนาดนั้น มายากตรงใน part acting ของตัวเองมากกว่าที่มันมีการใช้เสียงที่ไม่เคยใช้มาก่อน จริงเหรอ ใช่ใช้เสียงแบบนี้ทั้งเรื่องเลย <laughs> อะไรอะแต่เสียงหนูใช้ก็ค่อนข้างเจ็บคออยู่เหมือนกันก็อยากให้รอติดตามในหนังค่ะ
ก็ตอนของผมเป็นตอนพี่เทคนะครับผมซึ่งพี่เทคเนี่ยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีกรรมที่เกิดขึ้นในมหาลัยคือการ take น้อง การมีพี่เทคน้องเทคซึ่งในเรื่องเนี่ยผมรับบทเป็นซันซึ่งเป็นเฟชชี่ปีหนึ่ง แล้วก็มีพี่เทคของผมก็คือเอ่อน้องจัมแต่มาเล่นใช่จัมเป็นน้องจริงๆในชีวิตแต่ว่ามาเล่นเป็นพี่ซึ่งในเรื่องเนี่ยจัมเขาจะเป็นเอ่อในเรื่องเขารับบทเป็นเอิร์ธเขาเป็นคนที่ไม่อินกับพวกระบบอะไรพวกนี้ไม่อินกิจกรรมการ take อะไรอย่างนี้ แล้วก็วันหนึ่งเขาก็จับได้ผมแต่เขาก็ไม่ take ไม่สนใจแต่กลายเป็นว่าอยู่ๆตัวของซันเองตัวของผมเนี่ยก็มีคนเอาของมา take มาให้อยู่เรื่อยๆซึ่งไม่รู้ว่าคือใคร มันก็เลยเกิดเป็นความสยดสยองความลึกลับเกิดขึ้นว่าแล้วใครกันแน่ที่เป็นคนมา take ผมไปอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของของภาคอีสานครับ
พวกเราไม่เจออะไรกันเลย
ใช่ครับผมพวกผมเป็นคนเขาบอกว่าถ้าคนได้เจอผีคือคนมีบุญใช่ไหมครับพวกเราสามคนบาปหนาเกินที่จะ เกินที่จะเจออะไรแบบนี้ครับ <laughs> ก็ไม่ได้เจอแต่มีทีมงานเจอทีมงานของผมมาเจอครับคือวันนั้นเน่ยเป็นเอ่อเป็นซีนสุดท้ายด้วยที่ถ่ายกันแล้วเราถ่ายลานกิจกรรมแบบจริงๆของมหาลัยเลย แล้วตรงนั้นมันเป็นอ่ะจริงๆมันเป็นต้น จริงๆเป็นต้นโพครับต้นโพใหญ่ๆกลางแบบลานกิจกรรมตรงนั้นแล้วเราก็เลิกกองกันเสร็จก็แยกย้ายแต่ว่ายังมีทีมอาร์ตที่กำลังเก็บของกันอยู่ แล้วน้องทีมอาร์ตที่เป็นผู้หญิงเขาก็ก้มๆเก็บของไป เขาก็เลยแบบว่ามองขึ้นไปบนต้นโพก็เลยเห็น <laughs> ใช่ครับเห็น <laughs> ใช่ครับเห็นผี เห็นเป็นผู้หญิงผูกกำลังผูกคออยู่ครับใช่ ก็เลยแบบเป็นที่โจษจันกันในกองของผมน้องคนนั้นเห็นพอเห็นปุ๊บก็ตกใจก็ก้มหน้าก้มตาแล้วก็คิดในใจว่าแบบว่าเออขอโทษหนูกำลังทำงานอยู่นะหนูไม่ได้ดูถูกไอ้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรดูลบหลู่เออไม่ได้ลบหลู่ประมาณนั้นครับ
ลู่ไม่ได้ กลัวค่ะ คือหนูสามารถตอบแทนสองคนได้เลยว่าหนูกลัวประมาณถ้าเต็มสิบหนูกลัวประมาณเก้าพี่อัดนี่ประมาณห้าส่วน ตาต้านี่คือศูนย์ ใช่
ครับพี่จะกลัวผมมากกว่า เข้ามา พี่พี่จะกลัวผมมากกว่า
<laughs>
ครับ ครับ
ก็หนูกลัวมากเพราะว่าด้วยความที่ว่าหนูเป็นคนที่แบบคือเราตอนเด็กๆเราชอบดูหนังผีมากแต่เราก็กลัวมากเช่นกัน ตอนที่ไปกองจริงหนูอ่ะเข้าไปล้างมือในห้องน้ำแล้วก็ ไฟห้องน้ำดับอย่างเงี้ย location ที่ถ่ายคือตอนแรกหนูคิดว่าผีจะมาหลอกหนูจังหวะที่หนูล้างมืออยู่เพราะว่าจังหวะที่หนูล้างมือมันเป็นกระจก แล้วหนูมองไปมันสะท้อนไปข้างหลังซึ่งข้างหลังมันมืดมากมันแบบเหมือนเป็นช่องแคบๆเข้าไปหนูคิดว่า โหเฟรมแบบเฟรมภาพแบบเนี้ยคือมันผีโผล่มาแน่ๆ
อืม
หนูก็เลย ก็ไม่ต้องมองกระจกตั้งใจล้างมือหลอกไม่ได้สรุปไฟดับหนูก็เลยเดินออกมาบอกพี่มาร์ทว่าเนี่ยไฟห้องน้ำผู้หญิงดับด้วย ถ้าพี่จะไปห้องน้ำชายพี่บอกหนูนะหนูจะไปด้วยแต่ว่าหนูเออบิวจริงก็ต้องคอยนับเอ็กซ์ต้าที่แต่งเป็นผีเพราะว่าเอาจริงๆคือหนูไม่อยากตอนแรกหนูไม่อยากรับหนังผีแต่เรื่องนี้หนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่น่ากลัวหนูก็เลยรับสรุปน่ากลัวเพราะว่าทีมเอฟเฟกต์เขาแต่งผีแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะค่ะแต่งดีมากแต่งจนเหมือนจนหนูไม่แน่ใจบางทีว่าอันนี้ เอ็กซ์ต้าที่แต่งเป็นผีหรือว่าผีจริงๆหนูต้องนับไว้ก่อนว่าโอเควันนี้มีเอ็กซ์ต้าผีสิบคนนับโอเควันนี้ครบสิบคนอะไรเงี้ย ต้องคอยนับกลัว กลัวนับแบบพึบวันนี้อ้าวคนนี้ไม่ได้มาแย่แล้ว อืม เขาไปถ่ายตึกร้าง
ผมก็ เออของผมอะไปถ่ายตึกร้าง
เปียกหมดเลยอ่ะ
ใช่ <laughs> เพราะว่าฉีดน้ำล้าง ก็คือแบบกว่าจะถ่ายจบก็คือเช็ดกันอยู่นั่นแล้ว <laughs> ก็คือคือของผมมาเป็นเป็นสายแบบ คือเราไม่ลบหลู่แต่เราก็จะไม่ได้ไม่ได้โฟกัสมากกว่า คืออย่างผมไม่ถ่ายตึกร้างเงี้ยโอเคแน่นอนว่าน่ากลัว คือแต่ว่าด้วยความที่แบบเราก็ถ่ายเกือบตลอดอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีแบบที่แบบบางทีแบบอ่ะระหว่างเซตกล้อง เราแบบอยากเข้าห้องน้ำบางทีก็วิ่งมาคนเดียว แล้วแบบห้องน้ำมันก็แบบ มันก็เป็นตึกร้างอะนะมันก็ เงียบๆแบบ แห้งๆหน่อยเออฝุ่นฝุ่นเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความน่ากลัวบางทีมันเหมือนไม่มีคนเปิดไฟเราก็ต้องแบบเปิดไฟเองอะไรเงี้ยแต่คือผมจะเป็นคนแบบไม่ไม่ไปคิดอะคือถ้าเราคิดหรือมีคนบิวอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ stop หยุดหรือเราก็จะเดินออกมาเราจะไม่ฟังเพราะเรารู้สึกว่าแบบมันมันอยู่ที่จิตของเราอะ ต่อให้ที่นั้นมันน่ากลัวถ้าเราจิตเราไม่ไปคิดว่าแบบที่เนี้ยมันน่ากลัวมันมีผีอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ได้ เราก็โฟกัสว่าอ๋อเรามาทำงานเราแบบขออนุญาตทำงานนะครับอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ไม่ได้ไปคิดตรงนั้นเพราะเมื่อไหร่เผลอคิดอะผมจะเป็นคน หยุดหลุดไม่ได้ใช่สมัยตอนเด็กๆที่แบบเราได้ดูหนังผีบ้างมันก็จะมีเรื่องที่มันหลอนเราไปแบบนานอะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบโอเคหลังจากนั้นคือเราก็จะ protect ตัวเองว่าแบบโอเคอันไหนที่มันรู้ว่าดูแล้วจะกลัวเราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงแต่อย่างเทอมสามเงี้ยคืออยากดูอยากดูแบบตาต้าตอนขบวนแห่อะไรเงี้ยรู้สึกเขาเป็นนักแสดงที่แบบยอดเยี่ยม Amazing สุดยอด <laughs> โอ้ยผมอยากร่วมงานกับเขามาก <laughs> เสียดายไม่ได้แบบน่าจะมีแบบตอน collab กันอะไรอย่างเงี้ย
ภาคต่อไปนะ
ภาคต่อไป
อยากเข้าฉากด้วยกันเนาะ
เนาะ
เพราะว่าไม่เพราะว่าเนี่ยนี่ถ้าเกิดสมมติพี่อัดเป็นคนแบบได้ยินแล้วจะกลัวนี่ก็จะคือแบบอยากเล่าให้พี่อัดฟังว่ะแต่ว่าเดี๋ยวพี่อัดกลัว กลัวคนเดียวก็ได้ <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอัดกลัวไงเขาเขาจะไม่อยากฟังไงแต่หนูก็จะแบบไม่ได้พี่อัดต้องฟังเรื่องเนี้ยคือเข้าไปแล้วไฟมันดับไปด้วยเว้ยนี่บิวบิว
แต่ถ้าถ้ามันต้องต้องอยู่มันก็ต้องอยู่ไงสุดท้ายเราก็ต้องมีสติกับตัวเองไง เราก็ต้องแยกให้ได้ว่าเราจะโฟกัสอะไรไม่โฟกัสอะไร คือถ้ามัน
ที่สัมภาษณ์มาทั้งหมดเอาของเขาคนเดียวเลยเพราะเขาตอบดีมาก
ตอบดีเนาะ
เขาตอบดีมากผมผมใช้คำว่าผมผมไม่เคยเจอแต่ว่าแล้วแล้วก็ไม่เคยเห็นใช้คำนี้ดีกว่าแล้วเราก็เลยแบบไม่ได้ปักใจเชื่อว่ามีจริงๆแต่สำหรับใครที่เคยเจอหรือว่าเคยเห็นจริงๆอาจจะแบบเชื่ออย่างเงี้ยก็ก็ไม่ผิดเพราะแต่ละคนมันมันเหตุการณ์ที่เจอกันบางบางคนที่แบบรู้สึกเชื่อเชื่อเรื่องผีไหมเชื่อค่ะเพราะว่าเคยเห็นเชื่อค่ะเพราะว่าเคยเจออะไรประมาณนี้ครับแต่เราดันไม่เคยเห็นไม่เคยเจอเราก็เลยแบบไม่เชื่อเราก็เลยเว้นให้ใจสักประมาณห้าสิบ ห้าสิบแล้วกันถ้าเจออาจจะเชื่อนะเออพูดตรงๆแบบว่าถ้าเจอเห็นแบบว่า นี่ผีนะอ๋อ เราเคยเจอแล้วอ่านี่ผีอะ ประมาณนั้นครับจริงเหรอมีเหรอ มีเหรอ มีเหรอ อ่ะถ้าอย่างนี้ถ้าถ้ารู้ว่ามีผมผมจะต้องทำยังไงผมไม่ใช่คนที่ถ้ารู้ว่ามีแล้วต้องไปพิสูจน์นะถ้ารู้ว่ามีแล้วโอเคมีอ่า ไม่เข้าปะทะดีกว่าอ่ะมีก็อยู่ส่วนเขาไปเออเราก็อยู่ส่วนเรา
ใช่ หนูเคยเห็นแต่หนูไม่ได้เห็นตรงจุดนั้น หนูเห็นในมอแต่ตอนนั้นที่หนูเห็นนะหนูรู้สึกว่าหนูคือหนูเป็นคนที่เห็นศาลหนูมาอยู่แล้ว แต่หนูก็นึกในใจว่า ศาลอะไรมันตั้งตรงนี้ มันดูไม่ใช่แบบคือ ยิ่งเรากลัวยิ่งเรารู้สึกว่าเราเห็นศาลเราต้องเคารพอะไรเงี้ยเราแบบไม่ลบหลู่แต่ว่าเคารพไปก่อนอะไรเงี้ย เราจะยิ่งรู้สึกว่า มันไม่ควรจะมาอยู่ตั้งอยู่ตรงนี้ควรจะต้องเป็นหลักเป็นแหล่งดีๆต้องมีอะไรอย่างงี้คือตั้งแบบเดี่ยวๆแล้วแต่หนูเห็นแบบไม้นะ หนูก็เลยแบบแปลกแต่หนูเห็นครั้งเดียวแล้วก็ไม่เห็นอีกเลยก็เป็นโชคดีไป ที่ไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนด้วยจนจบมานานเนิ่นนานคือจริงๆหนูต้องรหัสหนึ่งห้าเจ็ดแต่หนูซิ่วปีนึงหนูก็เลยกลายเป็นหนึ่งห้าแปด
ก็อยากฝากภาพยนตร์เรื่องเทอมสามนะครับก็เป็นภาพยนตร์ที่เล่ามาจากสามตำนานของสามมหาวิทยาลัยจากสามภาค ก็บอกเลยว่าเข้าไปดูเรื่องนี้ก็ได้ ลิ้มรสทั้งสามรสชาติที่ไม่เหมือนกันก็สนุกแน่นอนต่างรสชาติ enjoy แน่นอนครับคนที่ ชอบดูหนังผีอยู่แล้วหรือคนที่กลัวผีเนี่ยก็ดูได้แล้วผมยิ่งว่าผมรู้สึกว่ายิ่งไปดูกันเป็นกลุ่มอ่ะยิ่งสนุกชวนกันไปเป็นแก๊งชวนกันไปเยอะๆผมว่ามันเป็นประสบการณ์ในโรงหนังเนาะยิ่งเป็นหนังผีเสียง sound ภาพ moment ตรงนั้นกินป๊อปคอร์นอะไรก็ว่ากันไปผมว่ามันก็เป็นบรรยากาศที่ดีก็ไปซื้อเก็บกันไว้ได้
โอ้มีเยอะเลย
รวมๆเลยค่ะรวมๆเลยใช่
เจ็ดกล่องเจ็ดแก้วนั่นนะไม่มีหน้าผมเลย
เป็นแบบนักแสดงท่านอื่น
นักแสดงท่านอื่นหมดยกเว้นหน้าผม ครับเอาหน้าผมด้วยนะพี่ ครับ
ครับแล้วก็ที่อยากฝากมากคืออยากให้ไปดูตาต้าครับเขาเป็นคนที่เก่ง
จริงค่ะ
หล่อเท่ Amazing
อืม
ที่สุดในชีวิตที่ผมเจอ
พอ
<laughs>
คนจะเกลียดผมทั้งประเทศแล้วเนี่ย
นั่นแหละครับก็ฝากฝากด้วยครับกับภาพยนตร์เทอมสามนะครับ
ค่ะ
ต้องไปดูผมรู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่เราจะได้ไม่เจอการ spoil หรือว่าเราจะได้แบบโพสต์ด้วยถ้าสมมติว่าคนดูเยอะมากเลยบรรยากาศบอกต่อกันด้วยครับถ้าชอบถ้าใครไม่ชอบด่าได้แต่ขอด่าคืนนะ
ใช่
<laughs> ไม่ยอมล้อเล่นล้อเล่นก็ถ้าชอบบอกต่อ
มันจะมี มันจะมีแต่คนชม
มันจะมีแต่คนชมแน่นอนแหละ
เออพี่ตาต้าคือสุดยอด
พี่ตาต้าสุดยอดที่สุดในโลก
พอเถอะ พอเถอะพอเถอะขอโทษ
<laughs> อ่ะแพรวาฝากซะหน่อย
ก็ฝากด้วยค่ะทุกโรงภาพยนตร์ถ้าไม่ว่างวันแรกไม่เป็นไรเลยยังมีวันต่อๆมาเรื่อยๆก็ไปดูในโรงดีกว่าค่ะโอ้คาดหวังพี่ตาต้าเนี่ยเขามีตัวเลขในใจแล้วพวกหนูก็เกาะบารมีเขาอยู่ ตัวแบกพี่คิดว่าเท่าไหร่คะ
หมื่นสี่พันสองร้อยล้านแน่นอน <laughs> ดูแย่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตัวตัวตัวเลขคร่าวๆที่ที่ผมผมไม่อยากคาดหวังอะแต่ถ้ามีตัวเลขในใจก็คือประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบล้านแล้วกันให้มันเยอะกว่าเรื่องเดิมที่เล่นแต่ไม่ได้คาดหวังเยอะนะ
เออ
เจ็ดร้อยห้าสิบล้านพอ
จริงๆแล้วพวกเรานักแสดงมันหรือว่าทีมงานทุกคนนะมันหมดหน้าที่ของพวกเราแล้วเพราะว่าเราทำใน part ของพวกเราเสร็จแล้วที่เหลือก็คือเป็นของคนดูแล้วแล้วแต่คนดูว่าจะแบบชอบไม่ชอบยังไงถ้าคนดูชอบมันคือกำไรของพวกเรา ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูเทอมสี่ หรือฝึกงานใช่
ซิล
เทอมห้าซิ่วเทอมสี่ปุ๊บเราซิ่วก่อน
ไป ซิล ซิลก่อน
เราชื่อว่าเฟรชชี่ต่อไปเป็นภาคเฟรชชี่
มันไม่ใช่ เริ่มต้นใหม่
แล้วก็เริ่มใหม่
พาร์ทไทม์ฝึกงานอะไร
<laughs> ใช่ ไม่แต่ว่าคิดว่ามันคงโดนเส้นใครสักคนแหละแหมในเทอมสามมีตั้งสามเรื่องคิดว่าทุกคนคงเคยได้ยินตำนานนี้อยู่แล้วอืม
ใครที่ชอบดูหนังผีห้ามพลาดเรื่องเทอมสามจริงๆ เพราะได้ขนเรื่องเล่าที่เป็นตำนานในมหาลัยมาทำรูปแบบจอหนังใหญ่ให้ได้ชมกัน และที่สำคัญไปช่วยกันสนับสนุนหนังไทยกันด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะกับสินค้าของเรา Brightening and Perfuming Shower ครีมอาบน้ำกลิ่นหอมหอมถนอมผิวนุ่มยังมีอยู่นะคะ ในราคาน่ารักซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจโทรเลย ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม หรือ inbox เข้ามาได้นะหนาวเลยจ้า เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง Weekend แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily ดอท คอม และ YouTube daradaily official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ